สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Tech Update นะครับ กับผมนายณชยพงศ์ศรีสว่างสุข หรือนาย Happy Man นะครับ มาติดตามกันได้เลยครับ มาครับ วันนี้มีอะไรมาฝาก ข่าวแรกนะครับแหมมาข่าวเปิดตัวสินค้าในไทยบ้างนะครับ realme นะครับ วันนี้เปิด อุปกรณ์ AIoT นะครับ เปิดเพียบเลย วันนี้มีอะไรบ้างนะครับ Realme Watch S Pro Smart Watch อัจฉริยะนะครับ อีกตัวหนึ่งคือ แปรงสีฟันไฟฟ้า Sonic นะครับ Realme M1 Sonic Electric Toothbrush นะครับ อีกตัวหนึ่งคือ Realme N1 Sonic Electric Toothbrush นะครับ และสุดท้าย Realme Motion Active Night Light นะครับ เป็นอุปกรณ์ AIoT 4 อย่างนะครับที่ออกมา โดยที่ตัวRealme Watch S Pro นะครับผม งานนี้เขาให้คอนเซ็ปต์ว่ามือโปรอย่างมีสไตล์ครับ มีหน้าจอสัมผัสที่เป็น AMOLED ด้วยใหญ่ถึง 1.39 นิ้วแบตใช้งานได้ 14 วันครับ ใช้เป็น Dual Satellite GPS ด้วยนะครับ แล้วก็แน่นอนว่ามีโหมดว่ายน้ำใส่ว่ายน้ำได้ด้วยนะครับ โดยงานนี้นะครับ มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 3,999 บาท ก็ ราคาเต็มจริงเหมือนเขาขีดไว้เนาะมัน 4,999 บาทนะครับ ก็สั่งจองวันนี้ที่ Lazada Shopee นะครับ Shop นะครับ แล้วก็ Realme Brand Shop นะครับ เริ่ม Flash Sale อ๋อเป็นราคา Flash Sale นี่เอง 3,999 ในวันที่ 11 16 และ 19 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็ใกล้ๆแล้ว ถัดไปก็จะเป็นเรื่องของแปรงสีฟันอัจฉริยะนะครับ เขาออกมาทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับ รุ่น M1 และ N1 นะครับ M กับ N ก็จะเป็นแปรงสีฟันแบบอัลตราโซนิกที่เป็นสั่นความถี่สูงนะครับ เขาบอกว่าตัว M1 เนี่ยสั่นได้ถึง 34,000 ครั้งต่อนาที แล้วก็เสียงรบกวนน้อยมาก 60 เดซิเบลเอง แล้วก็กำจัดแบคทีเรียได้ 99.99% โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น แน่นอนว่ามันสั่นแล้วมันก็คงแบบเอาพลักเอาอะไรออกไปแบบหมดเลยนะครับ รักษาปากสีฟันเหงือกและฟันได้แบบสะอาดมาก มีโหมด 4 โหมดนะครับ ก็ มีดีไซน์ที่ดีลักษณะของแบบนี้ก็คือต้องกันน้ำครับ เพราะว่าใช้แปรงฟันมันกันน้ำได้อยู่แล้วนะครับ ส่วน เรื่องของ แบตเตอรี่ตัว M1 ไม่ได้บอกไว้แต่ N1 ครับ N1 นี่ใช้ได้ถึง 130 วันแบต 800 นะครับ เขาบอกปีนึงชาร์จ 3 ครั้งก็พอแล้วนะครับ แต่ว่างานนี้ก็ชาร์จแล้วไม่ต้องกลัวนะครับ ชาร์จทิ้งไว้ยาวได้เพราะว่าเขามีระบบตัด เมื่อชาร์จเต็มอีกด้วย แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยตัว N1 คงราคาถูกกว่าแหละ มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย สั่น 20,000 ครั้งต่อนาทีนะครับ ก็อาจจะสั่นน้อยกว่านิดนึงก็แล้วแต่แล้วก็มีโหมดความสะอาดที่เล็กลงนิดนึงครับ 3 โหมดแน่นอนว่ามันเป็นเรียกว่า ตัวเล็กลงมาอีกนิดนึงนะครับ อาจจะเหมาะกับเด็กๆนะ ผมเข้าใจว่าแบบนั้นแล้วก็แน่นอนว่าต้องกันน้ำด้วย IPX7 นะครับ ซึ่งราคาค่าตัวนะครับ ของ realme M1 นะครับผม Sonic Electric Toothbrush อยู่ที่ เท่าไหร่ละเนี่ย 9,000 เอาโทษที 999 บาทนะครับ แล้วก็หัวแปรงครับ คือมันต้องเปลี่ยนหัวแปรงเนาะหัวแปรงนี่ 399 บาท ส่วนอีกรุ่นหนึ่ง N1 ครับ 599 บาท หัวแปรงนี่ 299 บาท ส่วน Motion Night Light นะครับ ก็คือ Active Night Light เนี่ยคือเหมือนกับเอาไว้ในตู้เสื้อผ้าเวลาเปิดมาปุ๊บ มันก็จะ detect อัตโนมัติว่ามีคนเปิดตู้มาแล้ว โดยที่เราไม่ต้องเปิดไฟด้านบนเลยนะครับ ก็ประหยัดไฟไปได้ แล้วก็เราจะได้เห็นอุปกรณ์ในตู้เสื้อผ้า หรือว่าในแสงที่แสงน้อยๆนั่นเองนะครับผม ราคา 299 บาท ก็ เรียกว่าเป็น realme ลงมาในตลาด AIoT แล้วนะครับ ก็เตรียม จ่ายตังค์กันได้เลยใครที่เป็นแฟน realme นะครับผม แหม่ เรียกว่าเป็นอะไรที่มาบุกตลาดไทยอย่างเต็มตัวนะครับ realme Smartphone แล้วก็มี AIoT ด้วย เมื่อปีแล้วนี่เพิ่งเปิดตัวทีวีไปเนาะ เป็น Android TV ก็ราคาดีแล้วก็สเปคดีซะด้วยนะ มาครับข่าวถัดไปครับผม Barcode Scan ของบน Android ตัวแอปนี้นะครับ ใครเคยใช้พวก แอปเกี่ยวกับบาร์โค้ดบ้าง เขาบอกมีแอปตัวหนึ่งนะครับ เขาชื่อว่า Call Barcode Scanner ใครที่เคยลงตัวนี้นะครับ ติดมัลแวร์อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็มีรายงานว่ามีคนลงไปแล้ว 10 ล้าน device ด้วย 10 ล้านเครื่องเลยนะครับ ในการดาวน์โหลดไปลงในตัวเครื่องนั่นหมายถึง พอดาวน์โหลดไปลงปุ๊บ มันก็จะถูกinstall พวก malware เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราโดยที่ ทั้งที่ตัว Store เนี่ยมันมีการสแกนก่อนเนาะแต่ว่ามันคงมีเทคนิคในการลอดผ่านมาได้แล้วดังนั้น ทำให้เกิดติด malware นะครับ แต่เขาก็ยังไม่ได้บอกนะว่ามันมีรายละเอียดยังไงบ้างตามข่าว แต่ทว่าเมื่อติดแล้วก็คงมีความเสี่ยงนะครับ สำหรับการใช้งานแน่นอนว่าเรื่องความปลอดภัยในการใช้งานเรื่องธนาคารเรื่องอื่นๆ ทั้งหลายทั้งส่วนตัวข้อมูลส่วนตัว identify เสี่ยงทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่างานนี้คือถูกถอดออกจาก Google Play Store ไปแล้ว แต่ทว่าก่อนหน้านี้ที่ 10 ล้านดาวน์โหลดนะครับ 10 ล้านเครื่องที่เคยลงเนี่ยก็ต้องดูแลตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นลองไปหาพวก แอนตี้ไวรัสนะครับ หรือ anti malware มาลองสแกนในตัวเครื่องดูนะครับถ้าหากไม่แน่ใจ อันนี้นิ่งเฉยไม่ได้นะ ข่าวถัดไปครับเป็นของ iOS กันบ้าง iPhone Apple นั่นเอง iPhone 11 งานนี้คืนกลับมาได้หลังจากสูญหายไป 1 ปี ไปกว่าปีเลยนะครับเขาบอกว่า iPhone 11 เนี่ยเหมือนแบบถูกขโมยนะครับเขาอาจจะลืมแล้วก็มีถูกขโมยไว้แต่ ว่าวันดีคืนดีเนี่ยมี alert เข้ามาในอีเมลครับว่าโอเค iPhone 11 เนี่ยมีการถูกเปิดขึ้นมา turn on แล้วนะครับ ก็ เขาก็เลยแจ้งว่าให้โทรกลับมาอะไรเงี้ยแต่โจรเนี่ยคงไม่โทรกลับมาอยู่แล้วนะครับพอดีเปิดมาอาจจะด้วยคิดว่ามันนานแล้วล่ะมันก็คงจะไม่มีอะไรแล้วคงจะเอาไปขายหรือเอามาใช้งานหรืออะไรสักอย่างซึ่งจริงๆแล้ว Apple เนี่ยคืออย่างที่รู้กันก็มีระบบเรื่องของตัว track อยู่แล้วนะครับก็สามารถล็อกตัวหน้าจอได้นะฮะแล้วก็สามารถสั่งลบข้อมูลได้ด้วยนะครับ ดังนั้นเมื่อเปิดมาเจอเสร็จเรียบร้อยก็ทำให้งานนี้เขาก็ไปแจ้งตำรวจแล้วก็ไปตามแผนที่ไปนะครับแล้วก็ไปจับโจรจนได้นะครับต้องเรียกว่า เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่สุดยอดแล้วก็แหมเป็น ไม่มีตัวแสดงแทนอีกแล้วงานนี้ของจริงเลย ใครที่ยังไม่เปิดฟีเจอร์นี้ครับ Lost iPhone ก็อย่าลืมนะครับอันนี้มีประโยชน์มากจริงๆในกรณีที่เราลืมไว้ iPhone เขาทำได้ดีนะ อีก ข่าวหนึ่งครับเกี่ยวกับ Apple นะครับผม โรงงานผลิตชิปนะครับ TSMC นะครับเขารายงานได้ว่าเขาจะพัฒนาตัว Micro LED นะครับหน้าจอแบบ Micro LED เนี่ยขนาดเล็กนะครับ สำหรับ Apple AR Glasses นะครับก็คือแว่นตาของ Apple นั่นเองงานนี้จะมีตัวเป็น panel นะครับขนาดเล็กที่แสดงผลได้เขาเรียกเป็น Micro LED นะครับผม ผนวกอยู่บนแว่นตานะครับที่เป็น Apple Glasses นะครับ ก็ เข้าใจแล้วแหละว่าทำไมมันถึงแพงนะครับเพราะว่ามี Technology ต่างๆนะครับบรรจุอยู่ในแว่นที่เป็นเขาเรียกว่า แว่นไฮเทคของ Apple ในอนาคตซึ่งมีข่าวก่อนหน้านี้แล้วว่าราคานี้เหยียบแสนเลยนะครับก็ต้องดูว่าอีกจริงๆแล้วเนี่ยแหมออกมา เป็นแสนจะมีคนซื้อไปใช้งานจริงๆหรอแล้วมันมีประโยชน์อะไรมากกว่าที่จะเอามาดูเหมือนกับคอนเทนต์ที่เป็น AR VR หรือต่างๆนะครับหรืออาจจะเอามาเล่นเกมจะคุ้มไหมอย่างไรนะครับอันนี้ต้องดูกันยาวๆแต่ถ้าว่ามี Technology อัดแน่นแน่ๆนะครับผม ข่าวถัดไปครับมาเอานี้มาหัวเว่ยกันบ้างนะครับ หัวเว่ย เมื่อวันก่อนนี้เองนะครับที่มีข่าวว่าพนักงานปล่อยข่าวลือที่ไม่ประสงค์ดีออกไปนะครับ5คนโดนไล่ออกไปแล้วข่าวนั้นก็คือหัวเว่ยจะขาย แผนกของ Smartphone แต่วันนี้นะครับ ข่าวอีกข่าวนึงก็คือหัวเว่ยนะครับจะออกผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับเป็นเกมคอนโซลแล้วก็ gaming laptop นะครับงานนี้หัวเว่ยก็มาลงตลาดเกมด้วยเช่นเดียวกันแน่นอนว่าในตลาดคอนโซล gaming นะครับก็จะมี Sony PlayStation ที่เพิ่งออก PlayStation 5 มาล่าสุดและแน่นอนมี Microsoft Xbox อยู่ด้วยนะครับงานนี้ก็คือหัวเว่ยคงเล็งเห็นแล้วตลาดนี้ก็มีการเติบโตมากเนื่องจากโควิดต่างๆจะเห็นว่าพวกเกมคอนโซลเนี่ยก็จะมีการขายเยอะขึ้นครับรวมถึงตัว PlayStation 5 ที่ตอนนี้ทั้งโลกน่าจะขาดตลาดนะครับรวมถึงในไทยเองก็เห็นว่าเปิดจองปุ๊บหมดปั๊บนะครับแล้วก็เราจะเห็นมือเอามาขาย ทอดตลาดกันแบบบวกมาราคามาโหฬารเพราะว่ามีจำนวนเครื่องที่จำกัดนั่นเองนะ ทำให้หัวเว่ยนะครับงานนี้ก็คือเล็งเห็นว่าแน่นอนว่าตลาดตรงนี้มีการเติบโตจะออก เกมคอนโซลมาต้องดูว่างานนี้แหมมาแล้วจะเป็นไงภาษาจีนอีกไหม OS จะมีส่วนยังไง Harmony OS หรือเปล่าที่เหมือนบน Smartphone หรือว่า จะมีสเปคเป็นอย่างไรที่สำคัญคอนเทนต์เกม จะเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าตามแต่ละแพลตฟอร์มตามแต่ละคอนโซลนะครับเขาก็จะมี gaming เกมที่เป็นแบบ เฉพาะเครื่องอย่างเงี้ยไม่สามารถเล่นที่ไหนได้ก็จะมีเป็นเกมฟอร์มยักษ์อยู่ในแต่ละเครื่องก็เป็น Exclusive ก็มีอยู่นะครับแต่ถ้าว่าในจีนเนี่ยก็อย่าลืมว่าเป็นเจ้าของคอนเทนต์เกมมากมายบนมือถือนะครับจะเอามาลงคอนโซลเนี่ยก็ไม่น่าจะยากก็ต้องติดตามกันให้ดีเลยนะครับคาดว่าไม่นานนี้แต่คาดว่าตัว gaming laptop เนี่ยเราเห็นได้ก่อนแน่ๆเลยนะครับแต่ว่าตัวเกมคอนโซลที่เป็นมาจาก หัวเว่ยเนี่ยคงต้องรอตามข่าวฟังอีกทีนึงครับผม ถัดไปนะครับ Walmart กับ Oracle นะครับมีแผนการที่จะซื้อ TikTok ใน US นะครับพูดถึงการ ควบคุม TikTok ในการทำงาน TikTok ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัยนั่นเอง ก็มีข่าวมาสักพักใหญ่แล้วเนาะ TikTok กับ อเมริกาเนื่องจาก TikTok เองก็เหมือนกับ ได้รับการจะเรียกกล่าวหาไหมล่ะ <laughs> ก็อาจจะอย่างนั้นนะครับก็เหมือนกับเรื่องความปลอดภัยนะมีเรื่องของ identity ของแต่ละของผู้ใช้งานนี่ครับก็มีฐานข้อมูลต่างๆมากมายบน TikTok นะครับทำให้ ก็มีความกังวลว่ามันอาจจะเกี่ยวเนื่องถึงความปลอดภัยความมั่นคงนะครับก็อยู่ในขั้นตอนพิจารณาอย่างหนึ่งแล้วก็ข่าวนี้นะครับที่เรียกว่าจะมี การซื้อหรือมีการ operation นะครับของ TikTok เองเนี่ยคราวนี้ล่าสุดก็คือเป็น Walmart และ Oracle นะครับก็คือมีแผนการละแน่นอนว่า TikTok เนี่ยในหลายประเทศนะครับมีในบางประเทศเนี่ยอย่างเช่นอินเดียเองนะครับก็โดนแบนเช่นเดียวกันนี้ชัดเจนมากนะครับแน่นอนว่าสหรัฐเนี่ยก็มีนโยบายไม่ต่างกันมากนะครับก็ต้องดูว่างานนี้ TikTok ในสหรัฐจะเป็นอย่างไรต่อไปแต่แน่ๆที่อินเดียเนี่ยแบนไปแล้วนะครับก็ต้องดูว่าถ้า TikTok ไม่ยอมขายนะครับในครั้งนี้ ก็คาดว่าน่าจะโดนแบนก็ต้องลองดูแล้วครับว่าจะเป็นอย่างไร ต่อไปกับ TikTok และก็สหรัฐอเมริกาที่มีปัญหากับ เนาะธุรกิจของจีนในหลายๆค่าย เยอะเลยโอเค วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่ ครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวดีๆกันจนจบนะครับ ยังติดตามเรื่องราวต่างๆได้บนหลากหลายช่องทางครับ ที่ Spotify นะครับ Apple Podcast นะครับ Google Podcast นะครับ Blockdit Podcast นะครับ Anchor Podcast นะครับ YouTube ก็ได้ Facebook ก็ได้นะครับ ทั้งหมดเป็น HappyTechBlog นะครับ Search ได้เลยรวมถึงอ่านเรื่องราวต่างๆได้ที่ www.happytechblog.com นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ